เอาที่แอนจับใจไว้มาดูซิว่าจะเป็นยังไงที่มันลงน้ำสีน้ำมันแม่บัวทองแม่บัวทองขอปิดบัญชี
ไอ้เบิ่งแม่ลำนี่มันบ่เลี้ยวเด้
พรพ่อภูดินจะได้ไม่หลอกไม่รู้
เนี่ยเตียงแต่ว่า
มาดูซิว่าในเมื่อพรพ่อภูดินกำลังเด็กไม่ได้เน้นเขาเดียวใครไม่ชนมาชนกับเดียวอันสวยเอาลงเลยเรื่องตามออกมา150
เมื่อกี้นั่นหัวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอยู่ ร่องแดง
เมตรแรกบอกว่ายังมีไม่ออกมาต่างคนต่างบนต่างคนต่างปีคู่นี้จะมีจริงบังหรือไม่ไม่รู้แต่บอกเลยว่าตอนนี้บัวทองหนีแล้ว
ที่สีสมชนะแม่นบ่
ได้หนีไปหนีได้หนีไปว่าแล้วแม่บัวทอง2วันนี้เครื่องมันดีเหลือเกินว่าแล้วมันเจอเรือดีแชมป์เก่าซะด้วยว่าแล้วดูไปดูมาผลผู้ดีวันนี้จะมีผลอะไรจะมีผลอะไรมาช่วยหรือเปล่าแต่ดูไปดูมาบัวทอง2เริ่มขยับขชาเริ่มผายหนีเริ่มผายหนีผลผู้ดีเริ่มปีเข้ามาเริ่มปีเข้ามาเริ่มจะไปพายเริ่มจะไปพายใส่เกียร์สีปีไปที่หน้าปิดกระโดปิดไม่ตัดคู่นี้อยู่ไม่ได้แล้วจ้า
อยู่ไม่ได้หลังจากคู่ที่แล้วเกิดอะไรขึ้นยังตัดสินไม่ได้ต้องรอคณะกรรมการอยู่กันเปิดกลางปล่อยตัดปลายสนามรอมาก่อนว่าลำไหนจะได้เอาแล้วเรามาดูเที่ยวนี้แม่บัวทองซึ่งได้ไปแล้วหนึ่งเที่ยวเอวนี้ก็ตีซะเลยเปิดไปน้องแอบไปคงตาคงตาปับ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 ในท้ายก็ไม่ยอมไม่โถ แล้วไปแพ้ปากอาโคตะภาพไอ้หนีขึ้นมาเอาแล้วว่าพอภูดินพอตัวภูดินก็ไม่ยอมไม่ท้อไม่แท้พยายามจะตีให้ทันจะตีให้ทันเหลืออีก50 เมตรสุดท้ายพอตัวภูดินก็ขึ้นมาขึ้นมาเอาแล้วต้องเอาบัวทองจะตกที่นางลำบากหรือไม่ภูดินพยายามบดพยายามเปลี่ยนพยายามเปลี่ยนพยายามตีแต่ว่าแม่บัวทองนั้นได้ท้ายตั้งตั้งแล้วปล่อยให้เรือไหล
เข้า หรือยัง ไหลไหล ไหลไหล ไหล เข้าเส้นชัย
เมื่อกี้อยู่ลอง ลองคุณก็ชนะ นี่พอดี
รับประกาศผลการแข่งขันคู่ที่ 39 ตามตารางการแข่งขันครับร่องน้ำแดงพรพ่อภูดินร่องน้ำน้ำเงินแม่บัวทอง2กรรมการผู้ทรงเกียรติตัดสินให้เรือที่อยู่ในร่องน้ำสี น้ำเงินครับแม่บัวทอง2เป็นเรือชนะครับแม่บัวทอง2เป็นเรือชนะครับพี่น้อง
แม่บัวทองชนะไป2เที่ยว เอาละครับไม่เป็นไร คู่ต่อไปนะครับ ก็ให้เทียบชุดเลยนะครับร่องน้ำแดงหงฟ้ามหาราช และร่องน้ำน้ำเงินนะครับเจ้าแม่ลำพูนจะพลิกเหมือนกับ เรือวัดได้หรือไม่นะครับเรียกว่าพลิกกันยังดู ดีเทกันยังไม่ 100% นะครับ ยังไม่ออกไม่ได้นะครับ
ครับเดี๋ยวรอผลการตัดสินนะครับสำหรับคู่ที่38นะครับ เจ้าแม่คำแสงกับเจ้าแม่ปัตตานีนะครับรอผลก่อนนะครับ จากคณะกรรมการกลางที่อยู่ปลายสนามนะครับ ครับสำหรับเที่ยวนี้นะครับก็เป็นรอบรองชนะเลิศอีกหนึ่งเที่ยวประเภทกอนะครับประเภทกอ นะครับซึ่งแม่บัวทองนั้นเป็นรอง